ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น น้องใหม่ไฟแรง ออมนรวรรณ ทายาทก้อยนฤมลกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆสำหรับละครที่ยากจะคาดเดา อย่างเรื่องเกมล่าทรชนทางช่องสามการันตีลายเซ็นโดยพี่นกฉัตรชัยเปล่งพานิชที่แฟนละครสายบู๊ต้องยกนิ้วให้ทำให้แฟนๆนั่งไม่ติดกับเด็กสาวที่ต่อปากต่อคำนักแสดงรุ่นพี่อย่างแต้วณฐพรเตมีรักษ์ว่าเธอผู้นี้เธอคือใครทำไมออร่าความแสบพุ่งปรี๊ดแทบติดเพดานที่เห็นแล้วก็แอบหมั่นไส้บอกเลยว่าประวัติของสาวน้อยคนนี้ไม่ธรรมดาสาวหน้าใสตาหวานคนนี้มีชื่อจริงว่านรวรรณ เศรษฐรัตนพงศ์ชื่อเล่นออมทายาทคนเดียวของคุณแม่ก้อยนฤมลพงศ์สุภาพออมเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อายุ สิบเก้า ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคณะเศรษฐศาสตร์อินเตอร์ที่ใครหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอมาบ้างแล้วจากซีรีส์เรื่อง Hotel Stars สูตรรักนักการโรงแรมทางช่องสามที่ผ่านการคัดเลือกจนได้ขึ้นเป็นนางเอกซีรีส์วัยรุ่นเรื่องแรกในบทนุกปัจจุบันออมก็ยังมีซีรีส์เรื่องจากศูนย์ถึงสิบให้ได้ชมกันต่ออีกด้วยด้านผลงานละครก็มีให้แฟนๆได้ติดตามชมเช่นกันไม่ว่าจะเป็นพราวมุกดวงตาที่สามที่เพิ่งลาจอไปหมาดๆและปีหน้าก็ยังคงมีผลงานให้ได้เห็นกันอยู่กับเรื่องเก็บแผ่นดินสำหรับละครเรื่องเกมล่าทรชนสาวออมรับบทเป็นอัญญาลูกสาวมาเฟียที่ถูกทอดทิ้งอย่างไม่สนใจใยดีต้องอาศัยอยู่กับป้าที่สลัมจนชีวิตพลิกผันเป็นคุณหนูในวงการมาเฟียประกบกับไม้นรภัทรทิตกวินที่เธอบอกว่าตกใจสุดขีดเมื่อเห็นหน้าหนุ่มไม้โดยเธอได้ให้สัมภาษณ์ถึงการเจอหน้ากันครั้งแรกว่าขอเล่าก่อนว่าน้องไม้เป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนนะคะจริงๆเราอายุเท่ากันแต่ด้วยความที่ออมเข้าเรียนเร็วก็จะจบเร็วกว่าปีหนึ่งตอนเห็นหน้ากันครั้งแรกวันแคสติ้งนักแสดงตกใจมากแบบฮะอย่างนี้เลยค่ะแต่ดีนะคะด้วยความที่เรารู้จักกันและสนิทกันเราเล่นเข้าขากันได้เร็วมากมีช่วยกันต่อบทออกความเห็นว่าจะเล่นยังไงมาถึงตรงนี้แล้วมาทำความรู้จักกับสาวออมให้มากขึ้นจากสิ่งที่ชอบอย่างอาหารจานโปรดที่ตัวเอ่ยปากว่าชอบทุกอย่างอย่างกินได้หมดขอแค่ไม่ใส่มะเขือเทศและแตงกวาชอบสีน้ำเงินและชมพูของสะสมคือตุ๊กตาแคร์แบร์แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ห้องจะไม่มีที่เก็บตุ๊กตาซะแล้วและสิ่งที่รักนอกจากครอบครัวแล้วก็มีน้องอูนิสุนัขพันธุ์ปอมที่รักมากเหมือนเป็นน้องอีกคนหนึ่งเป็นอีกสาวฮอตมากจริงๆสำหรับออมนรวรรณทั้งเก่งทั้งน่ารักขนาดนี้แฟนๆจะไม่หลงยังไงไหวตามไปให้กำลังใจสาวคนนี้ได้ในละครเกมล่าทรชนทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องสามกดสามสิบสาม